คันต่อมาเดี๋ยวผมพาไปชมต่อเลยนะครับ Toyota Altis คันนี้สีเทา silver สวยๆ สีเทา silver สวยๆคันนี้นะ Altis สีเดิมมาจากทางโชว์รูมเลยไม่เคยชนไม่เคยทำสีนะครับ Corolla Altis นะคันนี้นะเป็นเครื่อง 1.6 นะครับ ภายในพวงมาลัยสวยมากยังเงาใหม่อยู่เลยนะครับ คอนโซลกลางไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนนะครับ รับรองไม่มีการชนหนักนะครับเราไม่ขายรถชนหนักนะ ภายในสวย Altis คันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะผมรับประกันไม่มีชนหนักรถสวยรถพร้อมใช้งานรถบ้านแน่นอน Altis คันนี้นะครับห้องเครื่องสวยทุกจุด mark จุดเดิมหมดนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยเข้าห้องเครื่องเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยผ่าฝามอกยังอยู่ครบ ทุกจุดเดิมหมดสวยจริงๆ สำคัญคือห้องเครื่องห้องเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยผ่าเครื่องไม่มีปัญหาแน่นอน ราคาคันนี้อยู่ที่ 289,000 บาทผ่อนค่างวดแค่ 6,000 กว่าบาทรถเก๋งนะครับผ่อนค่างวดแค่ 6,000 กว่าบาทแถมเงินสดกลับบ้านให้อีก 20,000 บาทเลยออกรถวันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะครับและขับฟรี 90 วันนะแถมน้ำมันเต็มถังให้กับบ้านกับลูกค้าด้วยนะรถสวยๆพร้อมใช้งานต้อง EASYCAR ครับไม่มีรถชนหนักไม่เคยมีรถจมน้ำเราไม่ย้อมแมวขายแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ Toyota Altis คันนี้ทักมาหาเราทาง inbox หน้าเพจหรือโทรมาได้เลยนะครับ 063-823-996 นะครับ